ระบบวันนี้จะเป็นระบบไต่สวนค่ะระบบไต่สวนคือศาลปกครองเป็นกระบวนการยุติธรรมทางปกครองเป็นทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินทำไมถึงแยกสองศาลล่ะ ทำไมถึงแยกสองศาลศาลหนึ่งคือศาลยุติธรรมไงเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีที่เกี่ยวกับกฎหมายเอกชนแต่วันนี้จะเป็นระบบอีกศาลเป็นระบบของศาลไต่สวนศาลไต่สวนเป็นทางด้านศาลบริหารราชการแผ่นดินเพราะว่า กระทรวงทบวงกรมต่างๆหรือหน่วยงานของรัฐต่างๆมันมีงานบริการประชาชนตามภารกิจใช่ไหมก็ได้รับ ส่งผลกระทบประชาชนที่รับผลกระทบจากการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐ เกี่ยวกับเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรตามกระบวนการยุติธรรมทางศาลปกครองวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงบทบาทของกระบวนการยุติธรรมทางศาลปกครองและบทบาทของประชาชนที่ควรจะรู้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางศาลปกครองเราจะใช้สิทธิ์อย่างไรแบบไหนเดือดร้อนแบบไหนจะไปใช้ศาลปกครองเดือดร้อนแบบไหนจะต้องไปมีขั้นตอนอย่างไรในการใช้